พริบแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะลอง Start Simulation ให้ศึกษาดูนะคะ นี่ค่ะ ไฟก็จะกระพริบกระพริบทุก 1 วินาทีไฟจะวิ่งกระพริบ โดยการทำงานของเขาเนี่ย เดี๋ยวเราคลิกที่โค้ดให้นักศึกษาดูนะคะ การทำงานของเขาเนี่ย เราก็ set pin ดูเลยค่ะว่าเรา set ที่ pin ไหนเป็น pin แรก เรา set ที่ pin 2เป็น pin แรก เรากำหนด pin 2 to high ค่ะ to high หมายความว่าเราต้องการให้ pin ที่ 1 เนี่ย high คือให้ไฟเนี่ย สัญญาณเนี่ยติดขึ้นมา high คือให้ไฟติดขึ้นมา จากนั้นแล้วเนี่ยเราให้รอ 1 วินาที พอรอ 1 วินาทีเนี่ยให้ไฟมันติด 1 วินาที พอรอ 1 วินาทีเนี่ยเราก็ set pin 2 set pin 2 to low ค่ะ คือไฟมันจะดับลงไป พอไฟดับลงไปปุ๊บ pin 3ค่ะ pin 3ก็คือเส้นสีเหลือง สีเหลืองตัวนี้ pin 3คือเส้นสีเหลืองตัวนี้ to high ค่ะ ไฟก็จะติดขึ้นมา รอ 1 วินาทีค่ะ ติด 1 วินาทีปุ๊บ pin 3ก็จะดับลง พอ pin 3ดับลง pin 4ค่ะ pin 4ก็คือสายไฟสีเหลืองก็จะติดขึ้น รอ 1 วินาที pin 4ก็จะดับลง pin 5ก็จะติดขึ้น รอ 1 วินาที pin 5ติดดับลง pin 6ก็จะติดขึ้น รอ 1 วินาที pin 6ก็จะดับลง แล้วมันก็ทำการวน loop ไปที่ pin 2ไล่ลงมาแบบนี้ค่ะ ไล่ลงมา ว่า pin 2ติด pin 2ดับ รอ 1 วินาที pin 2ดับ ดับเสร็จ pin 3ก็จะติดขึ้นมา อันนี้คือส่วนของบล็อกการทำงานของเขา เวลาเรามา start simulation เนี่ย การทำงานของเขาเนี่ยก็จะตามไปตามบล็อกที่เรากำหนดเอาไว้เลยว่า ขั้นตอนแรกเนี่ย pin 2จะติดขึ้นมาก่อน ขั้นตอนแรก pin 2จะติดขึ้นมาก่อน ติดขึ้นมา 1 วินาที เสร็จแล้วดับไป ดับไป pin 3ก็จะติดขึ้นมา รอ 1 วินาที pin 3ก็จะดับลงไป pin 4ก็จะติดขึ้นมา วน loop ไปเรื่อยๆแบบนี้ โอมิเตอร์ตัวนี้ค่ะ เราลากตัวนี้มา เราลากตัวนี้มา เอาไว้ตรง pin ไหนก็ได้นะ ตรงบล็อกไหนก็ได้ ตัวนี้นะคะ เวลาเขาทำงานเนี่ย เวลาเขาทำงานเนี่ย มันจะเหมือนกับวิทยุอะที่วิทยุเนี่ย เวลาเราปรับเร่งเสียงนึกออกไหมคะ เราจะปรับเร่งเสียงตัวเนี้ย ก็เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราจะทำไอ้ตัวหมุนตัวเนี้ย ให้มันสามารถปรับไฟตัวนี้ได้ ให้มันสามารถปรับไฟตัวนี้ได้ Stop Simulation นิดนึง สังเกตนะคะว่าตัว เครื่องมือตัวนี้มันจะมีทั้งหมด 3 ขา Terminal 1 Terminal 2 ส่วนกลางเนี่ยเขาจะเป็นตัว Wiper ตัวนี้ แน่นอนเลยค่ะว่าไอ้ตัวเครื่องมือตัวนี้มันเป็นการทำงานแบบอนาล็อก ยังเป็นการทำงานแบบอนาล็อกอยู่ ตัวอุปกรณ์ตัวนี้ค่ะยังเป็นการทำงานแบบอนาล็อกอยู่ ตอนนี้ใครยังเลือกเครื่องมือมาไม่ได้ โดยการที่เราจะเชื่อมสายไฟให้เขาเนี่ย เราจะเชื่อมสายให้เขาเนี่ยใน Terminal 1 กับ Terminal 2 เนี่ยแน่นอนเลยว่าขาใดขาหนึ่งเนี่ยจะต้องไปต่อกับกาว จะต้องไปต่อกับตัวกาว เพื่อที่จะนำตัวสัญญาณไฟเข้า สัญญาณไฟเข้า กับอีกอันหนึ่งก็คือว่าเรารู้อยู่แล้วว่าตัวอุปกรณ์ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ประเภทของอนาล็อก เมื่อเป็นประเภทของอนาล็อกเนี่ยแท็บเขาเนี่ยแท็บที่เราจะต้องต่อสายให้เขาเนี่ยจะต้องอยู่ในฝั่งของอนาล็อกตัวนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ของเขาเนี่ยเป็นดิจิตอลเนี่ยก็คือจะอยู่ฝั่งนี้ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะต่อสายให้เขาเนี่ยในส่วนของ Terminal 1 ตัวนี้ค่ะ ในส่วนของตัว Terminal 1 ตัวเนี้ย เราต่อสายให้เขาไปไว้เป็นสาย ground แล้วกัน ส่วน Terminal 2 ค่ะ เราเอาไว้ไปเป็น <coughs> ไฟ 5 โวลต์ เราจะใส่ไฟให้เขา 5 โวลต์ ไปที่ 5 โวลต์ สายสีแดง ส่วนของตัว Wiper ตัวนี้ก็จะต้องต่อกับช่วงข้อมูลของตัวอนาล็อก ช่วงข้อมูลอนาล็อก ตอนนี้เราเริ่มที่ตัวอนาล็อก A0 ค่ะ ไปที่ A0 เลย นี่ A0 ตัวนี้ ถามว่าเมื่อเรารันโปรแกรมแล้ว Start Simulation แล้วเนี่ย การทำงานของเขาเนี่ยทำยังไง นี่ค่ะ ไฟก็ยังขึ้นอยู่ หมุน ก็ยังไม่เกิดอะไร ก็ยังไม่เกิดอะไร โอเค เพราะอะไรคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เขียนด้วยบล็อกของเขา เรายังไม่ได้เขียนด้วยบล็อกของเขา Start อีกครั้งหนึ่งปึ๊บ Serial Monitor ก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะ ธรรมดาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเขียนไปแล้วเนี่ย ในส่วนของ serial monitor เนี่ยจะต้องบอกเขาว่าขณะนี้เราหมุนไปที่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ของเขา เดี๋ยวเรามาดูต่อ อันนี้คือส่วนของบล็อกของการทำงานในส่วนของหลอดไฟ LED นะคะ ตัวต่อมาค่ะ ในแท็บของบล็อกเนี่ยมันมี output input control math ตัว variable เรารู้อยู่แล้วว่าตัว variable เนี่ยแน่นอนเลยค่ะว่ามันต้องเป็นการใช้ตัวแปร มันต้องเป็นการใช้ตัวแปรค่ะ เดี๋ยวเราจะให้นักศึกษาเนี่ยดูในส่วนของ variable ก่อน พอเราคลิกที่ variable เนี่ยเขาจะมีปุ่ม create variable create คือสร้าง เวลาเราเข้ามาเนี่ยจะไม่มีการสร้างตัวแปรใดๆทั้งสิ้น เรากดปุ่มที่ create variable พอเราปุ่มคลิกที่ปุ่ม create variable เนี่ยเขาจะให้เราตั้งชื่อค่ะว่าชื่อของเราเนี่ยจะตั้งชื่อตัวแปรว่าอะไร เดี๋ยวเราให้นักศึกษาตั้งเป็น VR VR ตอบโอเคมาพอเราตอบโอเคมาบล็อกของตัวแปรก็จะขึ้นมาให้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเรา create variable ขึ้นมาอีก เขาก็จะขึ้นบล็อกของตัวแปรมาให้นะคะ โดยตัวแปรตัวนี้ชื่อว่า VR set VR to 0 กับ change VR by 0 ตัวนี้ก็คือการใช้งานบล็อกของเขา เดี๋ยวเราให้นักศึกษาเนี่ยลองไปเซตค่ะ เราจะเซตค่ะ ตั้งค่าเซตค่า VR ตั้งค่าตัวแปรเนี่ยให้มันเริ่มต้นที่ 0 ก่อน to 0 พอเรา start simulation เกิดอะไรขึ้นยังคะ เราแค่เซตค่าให้มันมีค่าเท่ากับ 0 ก่อน ยังไม่เกิดอะไรขึ้นค่ะ ยังไม่เกิดอะไรขึ้นค่ะ เพราะว่าเราแค่เซตค่า VR ไว้เฉยๆ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อเราเซตค่า VR แล้ว เมื่อเราเซตค่า VR แล้ว ในส่วนของ input ค่ะ ในส่วนของ input เราบอกแล้วนี่ว่ามันคือ analog เราจะให้เขาอ่านค่า เราจะให้เขาอ่านค่า นี่ค่ะ red analog pin เราจะให้เขาอ่านค่าค่ะ เวลาเราอ่านค่าเราต้องดูค่ะว่าสายของเราเนี่ยต่ออยู่ที่ pin อะไร ตอนนี้สายของเราเนี่ยต่ออยู่ที่ pin 0 A0 อ่านค่า analog ที่ pin 0ค่ะ ให้ VR เนี่ยอ่านค่า analog อยู่ที่ pin 0จากนั้นแล้วปริ้นค่าออกมาค่ะ output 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 เราต้องการให้เขาปริ้นค่าออกมา print serial monitor hello world print monitor hello world ถ้าเกิดว่าเรา start ปุ๊บนี่ค่ะ เขาสั่งให้ปริ้นคำว่า hello world ขึ้นมานี่ serial monitor ขึ้นมาละ hello world hello world พอเขา hello world เนี่ยเขาจะไปทำการ set pin ไปไฟกระพริบนะ มันจึงทำให้คำว่า hello world เนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นมา ค่อยๆขึ้นมา พอเขาหมุนรอบนึงเนี่ยไฟติดรอบนึงปุ๊บมันถึงจะขึ้นคำว่า hello world เช่นกันค่ะว่าถ้าเราเปลี่ยนคำว่า hello world เนี่ยเป็น 659 659 เราลอง start simulation ใหม่ hello world มันก็จะเปลี่ยนไปค่ะ เป็น 659 ตามที่คำสั่ง print to serial monitor ออกมา เราเซตค่า VR อ่านค่า VR ที่ A0 พออ่านค่า VR ที่ A0 แล้วเนี่ยเราก็ทำการปริ้นข้อความคำว่า 659 ขึ้นมา แต่เราบอกว่าเราจะไม่ปริ้นข้อความตามที่เรากำหนดค่ะ แต่ว่าเราต้องการให้เขาปริ้นตัวแปร VR ออกมา ปริ้นตัวแปร VR ออกมา VR ที่ไหนอยู่ที่ variable เราแทนค่าเข้าไป ลอง start simulation อีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ 3 5 3 2 มาแล้วค่ะ ถ้าเราไปเปลี่ยนตำแหน่งการหมุนอีก 5 3 2 ตอนนี้ไปที่ 900 แล้วค่ะ หมุนมาอีก 327 แล้วค่ะ 184 แล้วค่ะ หมุนไปเมื่อกี้นี้ โอเคนะ ตอนนี้เราให้เขาเซตค่า VR อ่านค่าไปที่ pin A0 พออ่านค่าไปที่ pin ของ Analog A0 เสร็จแล้วเนี่ยเราให้เขาปริ้นค่ามา โดยการปริ้นค่าเนี่ย เราให้ปริ้นค่าตัว VR ออกมา เพราะฉะนั้นเขาจะต้องทำการไปอ่านค่าค่ะ อ่านค่า VR ตัวนี้ว่ามันเก็บค่าอะไรอยู่ ที่ A0 เนี่ยมันเก็บค่าอะไรอยู่ ตำแหน่งที่เราหมุนไปเนี่ยเขาจะปริ้นค่าตำแหน่งตัวนี้ออกมาว่าตำแหน่งเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ 5 3 2 900 เขาก็จะทำการปริ้นออกมาให้ โอเคนะคะ ตรงนี้ก็ในเรื่องของการประกาศค่าตัวแปรกำหนดค่าตัวแปรกำหนดได้ละ การอ่านค่าก็ต้องดูว่าเราอาจจะอ่านค่าฝั่งอนาล็อกหรือว่าจะอ่านค่าฝั่งของดิจิตอล ตรงนี้มีใครไม่เข้าใจไหมมีใครไม่เข้าใจไหมคราวนี้ ขยายนิดนึง เราลองให้เขาเนี่ย ต่อตัว pin เนี่ยค่ะ pin 2ต่อตัวสัญญาณไฟนะ อาจารย์ลองปิดตัว Serial Monitor ก่อน ต่อสัญญาณไฟค่ะว่าเมื่อเขาทำการปริ้นค่า VR มาเสร็จแล้ว ขึ้นบรรทัดใหม่มาแล้ว เราจะทำการให้เขาเนี่ยเซตตัว pin 2ให้เท่ากับ ให้เท่ากับ high คือไฟติด รอ1วินาที สตาร์ทอีกหนึ่งครั้งค่ะ ถามว่าตอนนี้การทำงานของการหมุนค่าอนาล็อกตรงนี้มันมีผลอะไรกับไฟไหม ยังไม่มี ยังไม่มี ยังไม่มีนะคะ ให้ high รอ1วินาที พอรอ1วินาทีเนี่ยเราไฟมันก็ติดนี่ ไฟมันก็ติดนี่ แต่เราบอกว่าไม่เอาละ เราไม่รอ1วินาทีค่ะ แต่ว่าเราจะติดให้มันติดเนี่ยตามสัญญาณของตัวแปร VR จำได้ไหมว่า VR เนี่ยเวลาเราปรับค่าเมื่อกี้เนี่ยมันขึ้น 5 9 6 5 9 0 0 อะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ มันขึ้นตามสัญญาณตัวเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนค่ะ ไม่รอ1วินาที แต่ว่าเราลองไปที่ variable เปลี่ยนจากการรอ1วินาทีเนี่ย เป็นค่า VR อ่านจากค่า VR มา อ่านจากค่า VR มา อ่านจากค่า VR มา ไม่รอ1วินาที จากนั้นแล้วเนี่ย จากการรอ1วินาทีเนี่ยเป็นสักเสี้ยววินาทีสิ ให้มันเร็วกว่าเดิม เอาขอเป็นตัว pin รอที่ตัว pin 3อีกทีหนึ่ง เปลี่ยนความเร็วของวินาทีขึ้นมานิดนึง เราลอง start simulation สังเกตนะคะว่าไฟหลอดไฟดวงที่1กับ2เนี่ย มันจะเร็วกว่าตัวที่3 4 5 ถ้าเราเร่งขึ้นมาอีกค่ะ ปรับอีก ปรับมาอีก สังเกตที่1 2 3นะคะ ความเร็ว speed ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่การปรับสัญญาณอนาล็อกของเราตรงนี้ เพราะว่าเราไม่ทำการรอ1วินาทีค่ะ เราจะทำการอ่านค่าที่ pin อนาล็อกค่า VR ตัวนี้มา มาอีก ด้านล่างตัวนี้ค่ะ ตรง pin 4ไป pin 5ตัวนี้ค่ะ ขอโทษ pin 3ไป pin 4ตัวนี้ เราก็ทำการให้รอค่า VR ปรับค่าให้เร็วกว่า1วินาที <coughs> ปรับค่าค่ะ ปรับค่าค่ะ สัญญาณอนาล็อกของเราเนี่ย สตาร์ทปุ๊บ นี่ ไฟมันก็จะเร่งความเร็วตาม speed ตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนบอกว่า เอ๊ะทำไมตรงนี้มันน่าจะเป็น speed ที่ช้ากว่าฝั่งนี้ เป็นเพราะอะไรคะ เป็นเพราะว่าเราต่อสัญญาณตัว terminal 1เนี่ย ไปเข้ากับสายกาวตัวนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่านักศึกษาลองเปลี่ยนตรง terminal 2เนี่ยไปใส่ที่ช่องกาว ส่วน terminal 1เนี่ยไปใส่ที่ 5 โวลต์เนี่ย มันก็จะสลับกัน หาได้ไหม ตรงนี้ได้ไหมคะ โอเค ตรงนี้ที่เราเปลี่ยนเนี่ยจากสัญญาณตัวความเร็วเนี่ยในการรอเนี่ยวิสจาก second เป็น millisec เนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นนะคะ ก็ไปกลายเป็นเสี้ยววินาที ไม่ใช่แค่วิส1วินาที แต่ถ้าเกิดว่านักศึกษาจะลองเปลี่ยนตัว terminal 1เนี่ยไปต่อกับ 5 โวลต์ ส่วน terminal 2เนี่ยไปต่อกับตัวช่องกาวเนี่ย มันก็จะกลับด้านกัน ตรงนี้โอเคไหมอ่านค่าตัว VR มา VR คือค่าตัวแปร พออ่านค่ามาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาเซตตัว pin ให้เขาเนี่ย ตัว pin เนี่ย ตัวปริ้นตัวเนี้ย แทนที่เขาจะปริ้นข้อความออกมา แต่ว่าเขาทำการปริ้นตัวค่า VR ออกมาให้ ค่า VR ที่เขาทำการปริ้นออกมาเนี่ย เขาปริ้นจากสัญญาณอนาล็อก เขาปริ้นจากสัญญาณอนาล็อก โดยเราก็เห็นอยู่แล้วว่าสัญญาณอนาล็อกเนี่ย เราทำการรับค่าจากอนาล็อก pin 0ที่เราทำการหมุนอุปกรณ์ตัวนี้